มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหนึ่งในนักแสดงละครไฟน้ำค้าง หนุ่มริว ภัทรพงศ์กันค่ะ ถือโอกาสดีชวนพี่ๆน้องๆแฟนคลับไปทำบุญ แจกขนมของใช้ที่จำเป็นรวมถึงเงินให้กับน้องๆ ที่สมาคมสงเคราะห์เด็กกำพร้าแห่งประเทศไทย ย้อนหลังวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ซึ่งแฟนคลับที่มาในงานนี้ก็อยู่ support และทำบุญด้วยกันแบบนี้มา สิบ ปีแล้วค่ะ บอกเลยว่าอบอุ่นมากๆ น้องๆที่สมาคมก็น่ารัก ร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้ด้วย วันเกิดปีนี้ริวก็ตั้งใจทำงาน รวมถึงเดินหน้าทำธุรกิจน้ำพริกของตัวเอง และฝากติดตามผลงานละครไฟน้ำค้าง เป็นกำลังใจให้นายยศคนนี้กันด้วยนะคะ
คิดถึงหลาย ๆ คน เพราะว่าในช่วงก่อนที่คือถ่ายละครหนัก ๆ เลย ก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอใคร แล้วก็ปีนี้ก็ดีใจที่ทุกคนมา
ก็เราทุกปีเราก็จะจัดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเมื่อปีที่แล้วก็ทำบุญลงศพมันก็จะเปลี่ยนทุกปี
ครับ อืม ครับ
ก็จะหมุนเวียนไปอย่างเงี้ย
เป็นแฟนคลับรุ่นแรก แล้วก็รุ่นตลอดไปเออ
ก็อยากจะเห็นเขารุ่งขึ้นไปอีกหน่อยนึง
ครับผมรุ่งเรืองนะฮะรุ่งเรือง
นะช่วยๆกันหน่อย เอาไงเราจะเอารุ่งอะไรดี
รุ่งเรือง รุ่งเรือง รุ่งเรืองแหละดีแล้ว
รุ่งโรจน์
รุ่งเรืองแหมรับมือกันมาสิบปีแล้วอะคิดดูสิตั้งแต่เขาเคี้ยวหมากกันตอนนี้เลิกแล้ว
เฮ้ย เร็ว
มาพบปะกันก็ทำให้รู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ปีนี้นะครับก็อย่างแรกเลยฝากเลยละกันมีละครตอนนี้ที่ on air อยู่นะครับ ไฟน้ำค้างครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไอ จี นะครับเป็น ไอ จี ใหม่นะครับ R I E W underscore P P ริว P P ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.